สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพ่อแม่ทุกคนนะครับนะ FC ครับสวัสดีทุกท่านนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกัน FC ครับนะ EP นี้ก็ จะมาคุย FC เนาะมาคุย FC ทุกคนเลยนะครับ คุย FC ทุกคนเลย EP นี้ไม่ดราม่าไม่ฟาด คือตอนเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราหลายหลายๆคนนะมันเกิดอะไรขึ้น ก็มันคงจะเป็นโค้งสุดท้ายนะพี่ครับนะคงจะเป็นโค้งสุดท้าย ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับนะ จับมือกันให้แน่นๆแล้วก็ให้ปล่อยวาง ให้มองแต่สิ่งดีๆ แล้วชีวิตเรานะพี่ครับจะมีความสุข ผมบอกตัวเองเสมอครับว่า ให้มองแต่สิ่งดีๆ อะไรที่ไม่ดีให้ตัดทิ้งไป ผมตัดทิ้งไปในปี 67 แล้ว ในปี 68 นะครับ ผมจะไม่เอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาไว้ในใจนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเกิดสถานการณ์ที่มันวุ่นวายมากขึ้น มันมีเรื่องราวมากมายเข้ามาในช่วง เรือ นะครับ เรือเรานะครับได้ถูกพายุนะครับ ถล่ม จนทำให้เรืออับปาง นะครับ เรามองอย่างนี้นะ ทำให้เรืออับปาง นะครับ แต่เรือลำนี้เราก็ซ่อมมันจนเสร็จ ก็ไปต่อ ไปแบบทุลักทุเล แต่เราก็ไปต่อด้วยความสามัคคีของพวกเรา เราค่อยๆพยุงเรือลำนี้ ให้ไปถึงฝั่ง ถึงแม้มันจะไม่สมบูรณ์ เมื่อถูกพายุกลางทางถล่ม แต่ให้พวกเราสามัคคีกัน พยุงเรือลำน้อย ลำนี้ ที่เจอพายุลูกเล็กลูกน้อยลูกใหญ่ ซัดเข้ามาที่เรือ จนเรืออับปาง และพวกเราก็ซ่อมเรือกันเสร็จ จนทำให้เรือลำนี้ได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับ สามัคคีและช่วยกันพยุง เรือลำนี้ ให้ไปถึงฝั่ง แม้ในเส้นทางบางอย่าง มันจะมีอุปสรรคอะไรปัญหามากมาย ให้เรามองข้ามผ่านไป และทุกอย่างมันจะมีความสุขเอง นะครับ เรื่องหนักฝั่งนี้ก็เจอกันมาแล้ว ทุกคนก็เจอกันมาแล้ว นะครับ เรื่องหนักๆพวกเราก็เจอกันมาแล้วเนาะในช่วงเวลา5 ปีเนี่ยพวกเราเจออะไรกันมากันบ้าง นะครับ มันหนัก หน่วงฝันนี้ ก็ผ่านมาแล้ว ครั้งนี้ก็ขอให้มันผ่านไปดีนะครับขอให้มันผ่าน พ้นพายุเลิกลูกนี้ไปให้ดี นะครับ เรือลำนี้ถึงฝั่งหรือไม่ถึงฝั่ง มันก็อยู่ที่พวกเรา มันอยู่ที่ FC พอต่อทุกคน นะครับ คนแค่เพียงคนเดียวคนแค่เพียงสองคน ไม่สามารถที่จะพาเรือ ไปถึงฝั่งได้เมื่อเจอพายุลูกใหญ่ คล้ายๆเหมือนสึนามิ เราไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้ แต่ถ้ามีพวกเราเข้าไปช่วยพวกเราหลายคนนะครับพยุงเรือลำนี้ ช่วยผลักช่วยกันดันช่วยกันเอามือพาย ผมเชื่อว่าวันหนึ่งก็คงจะสำเร็จครับ ถ้าเราไม่ท้อนะครับถ้าเราไม่ท้อ หนักนิดเบาหน่อยนะครับเราก็อภัยให้กัน นะครับคนเรามันต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณเราจะมีพระเดชไม่ได้เราจะฟันอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีทั้งพระคุณทั้งเมตตา พระเดชนี่คือตรงพระคุณนี่คือเมตตา นะครับ เพราะฉะนั้น FC ครับเราก็ต้อง ช่วยกัน FC ครับนะก็ต้องช่วยกันทุกคนนะครับก็ EP นี้ไม่มีอะไรมากมายพี่ครับไม่ดราม่า ไม่ดราม่าแล้วก็ ไม่ฟาด แต่อยากให้ทุกคนนะครับ นึกถึงวันที่เราลำบาก ฝั่งนี้ก็เจอมาแล้ว ถูกต้องไหมครับ นะครับลำบากคนนี้ก็เจอมาแล้วเพราะฉะนั้นพี่ครับนะ หลังจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะมีบททดสอบอีกเยอะ และสิ่งที่ผมเจอทุกวันนี้ก็คือบททดสอบ ผมคิดอย่างนั้นนะครับและชีวิตเราจะมีความสุข มันเป็นบททดสอบ มันเป็นวิบากกรรมที่ผมต้องเจอ นะครับ เป็นวิบากกรรมที่ผมต้องเจอคนเราที่ครับไม่มีกรรมหมดอะ ทำกรรมดีได้กรรมดี ทำกรรมชั่วได้กรรมชั่ว นะครับ ไม่มีใครพ้นกรรมของตัวเองได้จำไว้ให้ดีครับ อยู่ที่ว่าวันนั้นมันจะมาถึงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นพี่ครับใน EP นี้นะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ที่มาดูคลิปนี้นะครับอยากให้ทุกคนรักและสามัคคีกันไว้ นะครับ <coughs> อย่าแตกแถว อย่าแตกคอกันเองนะครับ ผมเข้าใจครับ คนเราเกิดมาร้อยพ่อร้อยพ่อพันแม่ ความคิดเห็นบางอย่างอาจจะไม่ตรงกัน แต่ให้เชื่อซะนะ สุดท้ายมันก็ไปบรรจบด้วยกันได้นะครับ ก็ ตอนนี้สถานการณ์มันไม่ปกติอะไรหลายอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ให้เราหนักแน่นครับ หนักแน่น และก็หนักแน่นนะครับ อย่าหูเบา อย่าเฝกับสิ่งที่พวกเรากำลังทำมันอยู่นะครับทุกคน เรื่องกองถ่ายก็เหมือนกัน ให้คิดว่าเป็นบทเรียนนะครับ ให้คิดว่าเป็นบทเรียนของเรานะครับ ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เขาได้คิดไว้แล้วนะครับ เขาได้คิดไว้แล้วนะครับ โอเคครับทีนะ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากก็เข้ามาก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ ก็อ่านมาเปิดใจผมแล้วกันนะ เปิดใจผมแล้วกันนะครับ ผมยังอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แหละเนี่ย อยู่บ้านผมหลังเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย ผมยังอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนครับทุกคนนะ ขอให้ทุกคนสู้ๆครับนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ ก็ยังอยู่ตรงนี้ที่เดิมนะครับ โอเคครับพี่ครับ จากคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับนะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ